ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นางสุทธิรักษ์อาจองค์ พัฒนาการอำเภอสามง่าม รักษาราชการพัฒนาการอำเภอตาคลี และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตาคลี ได้ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทำการแจ้งประสานอำนวยความสะดวกให้กลุ่มเป้าหมาย เข้าร่วมฝึกอบรม โคกหนองนาโมเดล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักการแนวทางการพัฒนาหมู่บ้านตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบร่วมกันของชุมชน สอง ได้ดำเนินการจัดสัมมนาการเรียนรู้วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป้าหมาย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดความตระหนักในการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิต และการพัฒนาหมู่บ้านที่สมดุล สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการจัดทำแผนพัฒนาวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองและชุมชนอย่างมีทิศทางที่สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศักยภาพและบริบทของชุมชน โดยได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย บ้านวังคาง หมู่ที่สี่ บ้านปนทอง หมู่ที่ยี่สิบสอง ตำบลตาคลี บ้านคลองแปด หมู่ที่สี่ ตำบลพรหมนิมิตร บ้านดงมัน หมู่ที่สาม ตำบลจันเสน บ้านโคกว่า หมู่ที่ห้า ตำบลหนองหม้อ บ้านหนองสองห้อง หมู่ที่สิบ บ้านสอนจันทร์ หมู่ที่สิบสอง ตำบลหนองโพ บ้านด่านตาพัน หมู่ที่แปด บ้านม่วงน้อย หมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลหัวหวาย บ้านลาดเจริญ หมู่ที่หนึ่ง บ้านตะกุด หมู่ที่สอง ตำบลห้วยหอม บ้านลาดทิพรส หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองคูน้อย หมู่ที่สอง ตำบลลาดทิพรส บ้านตลาดจัน บ้านตลาดช่องแค หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองตะก้อน หมู่ที่สิบสอง ตำบลช่องแค บ้านหนองแก้ว หมู่ที่ห้า บ้านดงมหาชัย หมู่ที่หก ตำบลสร้อยทอง และบ้านหนองแปลง หมู่ที่สาม ตำบลหนองหม้อ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ โดยการดำเนินโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างดี